สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิวขนมนะคะที่น้องฟ้านะคะ
ใช่
น้องแฟนช่องของเราส่งมาให้
ใช่
เป็นขนมจากญี่ปุ่นเลยเออ ในเมื่อเป็นขนมนำเข้าเราก็ต้องมีเอ่อคอนเทนต์นิดนึง
เออ เออ
<laughs> เผื่อบางคนได้ไปญี่ปุ่น แล้วก็มีโอกาสได้แบบอุ้ยทำไมเห็นขนมอันนี้ที่พี่บิวเคยทานเนี่ย
เนาะ
เผื่อบอกว่าอร่อยอย่างเงี้ยอยากจะลองทาน่เนาะ
ใช
แต่อันเนี้ยคือเราอะชิมในไลฟ์สดเมื่อคืนแล้ว
อา
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะชิมอีกรอบหนึ่งแล้วกันในคลิปนี้เนาะ
ใช่ มาเริ่มจากอันนี้เลย
อ่ะ อ่ะเริ่มจากของคาวก่อนเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นรสชาติแบบสาหร่าย
มันเป็นสาหร่าย เนาะ
นี่นะคะ
อ๋อ
อันนี้คือห่อ
อา
อ่าแวบแรกอาจจะเหมือนช็อกโกแลตเนาะ แต่ว่าที่จริงก็ก็คือไม่ใช่ช็อกโกแลตนะคะ
ใช่
มันจะเป็นเหมือนกับ
มองยังไงช็อกโกแลต <chuckles>
น้องในไลฟ์สดเมื่อคืนบอกว่าเหมือนช็อกโกแลต อ่าเดี๋ยวเราให้ดูก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะชิ้นแบบนี้ ประมาณนี้พี่วินชิม เป็นไง
อืม
อืม
นี่เหมาะแบบกินเล่นเพลิน
อืมกรอบมาก
ๆ อืม
อืมมันจะเป็นเหมือนขนมปลาหมึกนะคะ รสชาติ
ใช่
ข้างในเป็นกรอบๆ แล้วก็มีความหอมของสาหร่าย
สาหร่ายไม่หืนเนาะ
อืม ไม่หืน <laughs> อันนี้อร่อยเลย
<chuckles> ใช่
คือถ้ามีโอกาสได้ซื้ออ่ะ อันนี้แนะนำเนาะ
อืม
แนะนำไหม
แนะนำ
<laughs> อยากชิมอันเนี้ย
อืม
อยากรู้ว่ามันคืออะไร
อะไรอะ
มันคล้ายๆเหมือนขนมตุบตับอะเนี่ย
เหรอ
เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเนี่ยไส้ข้างในตรงรูปมันเป็นเหมือนขนมตุบตับอยู่นะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็น
อืม
detail ประมาณไหน แต่ว่า
ลองแกะดู
น่าจะเป็นรสชาเขียวเนาะ เพราะว่า
โอ้โฮ เขียวขนาดนี้
เนี่ย ใช่เพราะว่ามันเป็นนี่ไง
<chuckles> เออ
มันเป็นเหมือนโถแบบเขาเรียกอะไรเป็นเป็นเป็นไม่เนี่ยเป็นโถที่เวลาเขาชงชาเธอเห็นไหมโถแบบเหมือนถ้วยอ่ะแล้วก็เขาจะชงชาเอออุ้ยได้เยอะได้เยอะมาก
ผง เหรอ อา ๆ ๆ เหรอ
ใช่อ่ะเดี๋ยวเทให้ดูเลยว่าได้ประมาณไหนเนี่ยประมาณเนี้ย
โอ้โฮ เชด
ฉันว่าขนมตุบตับ <laughs> ฉันว่าเหมือนขนมตุบตับแน่นอน
เหรอ ตุ๊บตั๊บ ยังไงไม่เคยกิน
มันจะเป็นแท่งๆแล้วก็เป็นมีความถั่วๆเนยๆแบบถั่วๆอุ้ยอ๋อเป็นชาเขียว เป็นไงคะรีวิวด้วยค่ะ
อืม ว้า
อุ้ยมันจะร่วงไหมอะ
ป๊าด อันนี้โคตรแซ่บ
เอ้าเหรอ นี่นะคะ ประมาณนี้
อื้อฮือ
อืม ทุกคน
เลียถุงเลยฉัน
มันเหมือนขนมวอฟเฟิลที่แบบกรอบๆอ่ะของคนไทยอ่ะ แล้ว
มันเหมือน
แล้วมันจะเคลือบด้วย
ชาเขียว
ชาเขียวที่เป็นชาเขียวมัทฉะ
มันเหมือนอันนั้นน่ะ มันเหมือนไอ้ที่ ที่เรากินอะ อะไรนะ โกโจ้อะ แท่งๆโอโจ้
อืมโอโจ้รสพีชใช่ไหม
ไม่โอโจ้รสช็อกโกแลต <laughs> โอโจ้ที่มันเป็นแท่งๆแหมมันเป็นกล่องแหมที่มันเป็นแท่งๆลายๆนะ กินแล้วมันแบบอืมแต่นี่มีชาเขียวด้วยโคตรอร่อยอันนี้อร่อยมากเลยอะ
อร่อย
อร่อยมากเลย
เพราะว่าชาเขียวมันเป็นมัทฉะด้วยมันเลยเลยหอม
ใช่
เอาอีกก็ได้ไม่เป็นไรกินเลย
อร่อยจัด
แต่ว่ามันมันเข้าใจแล้วทำไมพี่ยินเลียเพราะว่ามันติดมันติดเยอะมากพวกชาเขียวอะ
มันติด
แต่เขาจะไม่เลียไง อืมอร่อยอะ
อืม
เหมือนมันเป็น feel ชาเขียวแท้เหมือนกันนะ
อร่อยมากเลยอันเนี้ย
อันนี้อร่อยอร่อย
อร่อยมากเลย
ระหว่างอ่ะระหว่างอันเนี้ยกับอันเนี้ยชอบอันไหนมากกว่ากัน
อันนี้ดิ
เนาะอันเนี้ยชอบอันเนี้ย
อันนี้โคตรแซ่บครับ
อืม
โคตรแซ่บเลย นี
อันนี้น่าจะเป็นรสคาราเมล
่ ใช่
คาราเมลบิสกิตเนาะเพราะว่ามีมีมีแผ่นบิสกิตด้วย เนี่ยแล้วก็มาไอกินแล้วก็ไออุ้ยซองดีอ่ะ
เออ
อ่ะให้เทให้ดูก็ได้ว่าเยอะไหม
นี่ครับประมาณนี้
อืม
เห็นปะน่ะ
ประมาณ เจ็ดชิ้น
เจ็ดชิ้น ลองกินดู รสอะไรแบบนี้
เพราะว่ารสคาราเมล โอ้ช็อกโกแลต
อู้
โอ้มันเป็นสอง two-tone นะคะเป็นสองชั้น
ใช่สอง layer อืม
อืม อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ
เหมือนเขาเรียกอะไร ข้าวอันนั้นเมาส์อะไรเขาเรียกมันอ่ะ
ข้าวโอ๊ตเหรอเมาส์เหรอข้าวเมาส์
อืม แซ่บมากเลยอ่ะ
อืมอืม
อันนี้ก็อร่อย โอ้โห พี่บิวน้ำหนักจะไม่ขึ้นเหรอน้องฟ้าส่งมาขนาดนี้
<laughs>
โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อย อืมมดมา มีความมันของของข้าวโอ๊ตอะเนาะมันเป็นมันๆแล้วก็ช็อกโกแลตก็จะแบบ
นะ เออ ฉันเรียกว่าอะไรเมาเมา
อร่อย อืมเมา
จากไหนวะ อร่อยอร่อย
อร่อยเลือกไม่ถูกเลยที่กินมาชอบหมดแต่ว่าถ้าชอบที่สุดตอนเนี้ยเขาชอบอันนี้
อ่าใช่
แล้วก็อันนี้ที่อันดับสอง
อ่า
แล้วก็ให้ไอ้ปลาหมึกอันดับสามไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าใช่ปลาหมึกไหมแต่คิดว่า
ใช่ ต่อไปอันนี้ดีกว่า
อืม
คิดแคทอะไรไม่รู้เนี่ย
น่าจะเป็น butter cake
เค้ก butter cake
เหมือนพวกไม่ใช่ butter cake เหมือนชีสเค้ก
เอาเหรอ
อืมเนี่ยเป็นเป็นเหมือนรูปชีสเค้ก อันเนี้ยคือมันมันมีความ
ว้าว
ละลายมาก่อนแล้วไงเพราะว่ามันโดนความ
ละลายมาก่อนใช่ เฮ้ยเป็นชีสว่ะใช่ไหมเนี่ยเยิ้ม
อืมเหรอใช่ใช่มันเป็นชีสเค้ก อุ้ยทุกคน อุ้ยเนี่ยอุ้ยมันมันเละแล้วอ่ะ
ๆอืม
แต่มันน่าจะเค็มๆถูกไหมเขาเดานะนี่
นี่จะถูกได้ไงวะเค็มปิดเลย
อืม อืมหอมด้วยอ่ะ
เค็มไหม
ไม่ไม่เค็ม
หวานอร่อย เป็นนมนม
เหมือนนมใช่รสชาติเหมือนนมเลย
อืม
ไม่ได้มีความชีสเค้กนะเหมือนเหมือนนม
อืมมันมันน่ามันน่าจะไม่ได้เป็นชีสหรอกนะ
มันก็เป็นเค้กเฉย
อืมเป็นเค้กเฉยๆอันนี้ก็อร่อยหวานหวานถ้าคนชอบหวานหวานอ่ะอันนี้น่าจะหวานสุด
ๆอันนี้หวาน
อืมหวานมาก แต่อร่อย
อันนี้มันละลายมาก่อนแล้วมันก็เลยไม่เป็นชิ้น
ใช่
อันนี้เราไปแช่ตู้เย็นแล้วนะ
<laughs> อันนี้ไม่รู้รสอะไรชาเขียวไหมนี่เขียวๆแบบนี้
เหมือนชาเขียวน้องให้มาสองชิ้น
เออ โอเค
ให้คนละชิ้นจะได้ไม่หยมกัน
แสดงว่าอันนี้อร่อยมาก
เพราะว่าให้มาแค่นี้
ใช่ เพราะที่เหลือน้องเก็บไว้กินไงใช่ไหมน้องฟ้า
อืม
ที่รู้
อุ้ยชาเขียวจริงๆแหละดูดิเขียว
โอ้โห ชาเขียว
เขียวเลยอ่ะดูดิ
แบบทะลักเลยอะ
เนี่ยค่ะ อืม
เข้มข้นไหมชาเขียว
อืมถ้าเทียบกันสองตัวเนี้ยชอบอันนี้มากกว่า เธอชอบอันไหนอันนี้เหมือนจะขมอ่ะ มันติดขมนิดนึงอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้มีความ หอม
หวาน
ไม่หวานไม่หอมเหมือนอันเนี้ยอันเนี้ยมันจะขมขมเหมือนกับ
อืม ไม่ว่ะอันนี้ขมขมนิดนึงขมปลายๆอ่ะตอนแรกกินไม่ขม
อืม
อืม อันนี้แล้วแต่คนชอบเลย
อืม
อืมถ้าชอบแบบ
อืม
ชาเขียวแบบ
เข้มมากเลยอ่ะ
ขมๆฮะ
อันเนี้ยเข้มมากแบบ
อืมชาเขียวเข้มมาก
เข้มแบบขมอ่ะ
ใช่ อืม มาต่อไป คิดแคทอะไรไม่รู้น่าจะดั้งเดิมปะไม่เป็นสีขาวอันนี้นะ
เหรอ
นมอีกบ้านนะ นมปะ
อุ้ย เละนิดนึง อันนี้เป็นสีขาวนะคะ
หึ
ไม่ใช่นม
ผสมเหล้าเหรอ
เออมันไม่ใช่นมมันเหมือนเหล้า
เหมือนแบบลำลูกเกดอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมเป็นเหมือนลำ ลำที่หมูกิน
ก็ถูกแล้วนะก็หมูกำลังกินอยู่
<laughs> เธอก็หมูอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ไหมวะ
มันไม่ใช่นมอ่ะมันไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ
มันมันเป็นเหมือนกับมีแอลกอฮอล์ด้วยปะ
อืมอืมปากขาว
อืม อืม อันนี้ก็รสชาติแปลกๆอยู่
อืม
แต่มันก็หวานอร่อยอยู่
<laughs>
<laughs>
ชอบกับอันนี้ก็รสชาติแปลกๆอยู่
นี่อะไรอ่ะ
น่าจะบวยนะ
เดี๋ยวนั่งไว้ทีหลังไว้ตัดตัดปลาย
อันไหนอีกอืมเดี๋ยวแล้ว
อันนี้กินแล้วอืม
เอาให้แม่ชิมด้วย
เดี๋ยวเนี่ย
เนี่ยสตรอเบอรี่ไหมตัดเลี่ยนไหม
เออสตรอเบอรี่ก่อน
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ
มา
อบแห้ง
ใช่อันนี้น่าจะมาจากเซเว่นนะ
<laughs> ไม่ใช่
เป็น กลมๆอ่า
นะ
กลมๆลูก
อ๋อ สองสามสี่ห้าหกหกลูกนะคะ มันจะเป็นแบบนี้
อืมเป็นสตรอเบอรี่เน้นๆเป็นลูกเลย
เหมือนเขาเคลือบอะไรมานิดนึงอะ อืม มันไม่ใช่สตรอเบอรี่สด อืมข้างในมันมีไส้ด้วย
เหรอ
อืมมันเป็นไส้ข้างในตรงนี้นะคะอืม เป็นไร
เปรี้ยว
<laughs> มันเหมือนมันมีนมอะไรข้างในอ่ะ
ใช่ อ่าข้างในเปรี้ยว
มันไม่ใช่มันไม่ใช่สตรอเบอรี่มันเหมือน เอาสตรอเบอรี่ไปผสมกับนมกับอะไรแล้วแล้วก็มาปั้นเป็นรูปสตรอเบอรี่อืม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อร่อยนะคะว่า
อืมอร่อยแต่ฉันเปรี้ยว
อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆอ่ะต่อไปอันนี้แล้วกัน
<laughs> กะละแมปะ
<laughs> ก็ละแม่ อันนี้เป็น
หรือหรือหรือเนื้อเป็นเนื้อแบบ
อันนี้มันเป็นสีดำอ่ะไม่รู้ว่ามันคือรสอะไรอ่ะพี่ยิงแกะ ส่วนนี้สีเขียวนะคะ
สาหร่ายปะเนี่ย
แกะพร้อมกันเลยไหมล่ะ เราพีชีพกันไปเราเพิ่งกินข้าวอิ่มๆแล้วก็มากินขนมหวาน
กลิ่นเหมือน
อุ้ย กินเหมือนผักอ่ะเขียว
แบบ มันก็ต้องกลิ่นอย่างนี้อยู่แล้วเนอะมันใช้ อันนั้นทำสีเป็นสีดำ
กินเหมือนงาเลยอ่ะเนี่ย
อืม
อันนี้กินเหมือนเหมือนผักอ่ะไม่ใช่
เออเออนี่กลิ่นงานี่หว่าไม่ใช่กลิ่นเฮ้ยมันเป็นชิ้นเธอ
ชิ้นนิดเดียวได้ไหม
อุ้ย
คนละครึ่งอ่ะชิ้นหนึ่งอ่ะ
อุ้ย
ชิ้นใหญ่เกิน
เออมันไม่มีชิ้นเล็กดิ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบ่งครึ่งอย่างเงี้ยเออเนี่ยนะคะมันเป็น
นี่ไงเออนี่นี่มันมีไส้ด้วยเหรอมันเกี๊ยวปะ
ใช่ มันเป็นเหมือนแป้งเหมือนกับโมจิ
เอ๊ะ มีไส้
แล้วก็ใส่ไส้ลงไป
อ๋อไส้ด้านในอ่ะเธอลอง
อ่าเราแบ่งคนละครึ่งนะ อ๋ออันนี้ไส้ถั่วแดงนี่อันนี้ไส้ถั่วแดง
อืม แป้งมันเหมือนโมจิเลยอ่ะ
อืมโมจิ โมจิถั่วแดงอืม
อืมแซ่บมากเลยนำ
อันนี้งาเหรอ
ถั่วดำ อ๋อหัวเราะอะไรวะ
เป็นไงถั่วแดง
รู้สึกว่าชอบถั่วดำมากกว่ามันจะหวานกว่า
<laughs>
อืมอันนี้อร่อยอ่ะ อืมอืม อร่อย
มันคือถั่วแดงไม่ใช่เหรอ
อร่อย
มันมีถั่วดำด้วยเหรอวะในโลกใบเนี้ย
มี
มีแต่ถั่วแดงไม่ใช่เหรอวะ
เขาไม่มีเหรอ
ของหวานที่มันเป็นเม็ดเม็ดอ่ะอันนั้นมันเป็นถั่วแดงปะ
เห็นสีดำเหรอ ฉันเห็นสีดำเธอก็ว่าถั่วดำ
มันเป็นถั่วแดงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นสีเหมือนไส้อันนี้เลย
อืม ใช่ใช่ถั่วแดงเนี่ย
ไส้เดียวกันแต่ว่าเหมือนแป้งโมจิอันนี้มันสีดำอันนี้สีเขียว
อืม อืม
อืมอิ่มเหมือนกันนะ
เออ
<laughs> หมดยังเนี่ย
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยมาก แล้วก็
อันนี้ไง
เออเหลือบวยบวยตัดพอดี
<laughs>
มาคนละก้อน จัดไปนี่คือบวย
คนละเม็ด
<laughs> คนละ คนละก้อน ก้อนคลุกคลิกคลุกคลิก ก่อนเนาะ มันมีซองอ่ะ
หรือว่าเรากินด้วยกันไหม
เอาได้ได้ได้เออ
เนาะคนละครึ่งอันนี้ให้แม่กิน
เฮ้ยมันเป็นวุ้น
อ๋อเป็นวุ้นไม่ใช่บ๊วย
เป็นวุ้นหนึบๆเออแต่ต้องแกะดีนะ
อืมโชว์ก่อนนะ
เป็นวุ้น
เหมือนลูกเต๋า
ใช่ มันวุ้นแน่นๆน่ะ กินก่อน
<laughs> ลูกฝัน
ฮะ
เป็นลูกฝัน
ทำไมอ่ะ อ๋อคล้ายๆพวกมะม่วงกวนพวก อืม
มันไม่รสชาติวะ
มีหวานอยู่
หวานอย่างเดียวเลยเนาะ
อืม
อืมไม่มี
มันมีกลิ่นมันมีเขาเรียกว่ารสชาติพุทราโดดมาอยู่นิดนึง
อืมอืมอืม มีกลิ่นเหมือนพุทราที่เราเคยกินในของหวานนะพุทราพุทราจีนเหรอเขาเรียก
อืม ใช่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  จะไม่ไม่จะไม่หวานสักเท่าไหร่จะไม่หวานจี๊ด
แค่มีกลิ่น
อืมแต่หนึบหนึบเคี้ยวๆอร่อยอยู่
อืม
เธอชอบอันไหนที่สุดอ๋อ
ให้เลือกให้เลือกอันที่ชอบที่สุดใช่ไหม
อืม
อืมเดี๋ยวนะดูก่อนมีอะไรบ้างให้เรากินก่อน มันมีอันที่หมดไปแล้วด้วยเนี่ย
ใช่ใช่
อันเนี้ยอันดับหนึ่ง
เมาส์อะไรเนี่ย รสข้าว
แล้วก็จะตัดด้วยแบบชาเขียวก็กินได้กินเข้ากันได้อะไรเงี้ยอืมชอบสองอันนี้
อืม
เธอชอบอันไหน
ฉันกลับชอบอันนี้เนี่ยอันในถาดเนี่ย
เขาไม่ชอบอ่ะ
อันนี้อร่อยมากครับ
เหรอ
อันนี้แล้วก็อันนี้
อืม
ซองนี้
อืม
อร่อยก็อันนี้
เขารู้สึกว่าถ้าเป็นแป้งแบบเนี้ยมันต้องกินกับพวกสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้ากันแต่อันเนี้ยมันหวาน
อ๋อ แต่อันนี้อร่อย อร่อยนั่นแหละเขาชอบหวานไงมันก็เลยอร่อย
อืม
อืม
ส่วนอันเนี้ยก็อร่อยนะอันนี้มันเป็นเหมือนแปลกๆดีอ่ะมันเป็นเปรี้ยวๆหวานๆเป็นนมๆแบบ creamy creamy อะไรอย่างเงี้ยอร่อยอยู่
เออ เออเออเออ อ่า ใช่
แต่เราแค่ตกใจตรงที่ว่านึกว่ามันเป็นสตรอเบอรี่จริงๆแต่พอกัดเข้าไปอ่ะมันไม่ใช่สตรอเบอรี่
เอ้า ไม่ใช่สตรอเบอรี่จริงเหรอ
มันไม่ใช่ลูกสตรอเบอรี่อ่ะเพราะว่าพอกัดเข้าไปแล้วมันมีนมอยู่ในเนี้ยเหมือนเขา
ก็ฉีดเข้าไปหรือเปล่า
อ๋อเหรอ ไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นแบบเขาเขาปั้นให้มันเป็นเหมือนรูปสตรอเบอรี่
จริงเหรอไม่ใช่สตรอเบอรี่จริงเหรอเดี๋ยวฉันจะออกมาเหมือนสตรอเบอรี่จริงเลยนะ
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าพอกัดเข้าไปแล้วทำไมมันมีนมอยู่ข้างในอ่ะ
เขาอาจจะฉีดเข้าไป
เอาแขนเข็มฉีดยาฉีดเข้าไปอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
ใช่หรอ ไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันมันมันก็แบบมันไม่เหมือนสตรอเบอรี่อ่ะเพราะว่าถ้าสตรอเบอรี่เรากัดเข้าไปมันจะต้องมีความแน่นกว่านี้ไหมอ่ะอันนี้มันเป็นแบบเป็นนิ่มๆเป็นแบบ
เออ อ๋อเขาอาจจะมันมันผ่าน
พองๆเอ้ย
กระบวนการทำให้มัน นิ่มอ่ะ
หรอ
ใช่
อืมอันนี้ก็ก็โอเคอร่อยอยู่อันนี้อร่อยอยู่
อ่าแต่สำหรับเขามันเปรี้ยวเกิน
มันเปรี้ยวเกินใช่ไหมก็ตัว
ใช่หรือว่าเธอกินทีละครึ่งไงฉันน่ะกินทั้งเม็ดเลยแล้วมันก็เลยแบบเคี้ยวแบบ
มันก็เลยเปรี้ยวใช่ไหมอืม
ถูก ไส้มันเลยอ่ะ
รีวิวแบบเรียวๆเลยนะคะ
เออใช่
คือเป็นการมาลองชิมเนี่ยแหละเผื่อทุกคนอยากจะไปลองซื้อเราได้ไปญี่ปุ่นกันหรือว่าที่ประเทศไทยก็น่าจะมีขายในพวกร้านที่เขาขายแบบ
เนาะ อย่างแนะนำ น่าจะมีคนที่เออ
ขายของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนำเข้านะคะ
นำเข้าไว้
ลองลองไปหาชิมดูถ้าอยากให้แนะนำเราก็จะแนะนำเป็น
ใช่
ก็คือเห็นตรงกันว่าชอบตัวเดียวกันก็คือตัวนี้
ซองนี้ทั้งซองอ่ะเจ็ดชิ้น <chuckles>
อ่ะทั้งซองอ่ะได้เจ็ดชิ้นเลยแหละแล้วก็อันนี้นะคะที่ที่เรารู้สึกว่าอร่อยก็คือตัวนี้
ชาเขียวแซ่บ แซ่บมาก
ที่เรารู้สึกว่าตอนแรกว่าจะเป็นขนมตุ๊บตับหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าไม่ใช่
ใช่
มันเป็นแบบ
แล้วก็อันนี้อันนี้แนะนำเลย
เหมือนอะไรเคลือบ พี่ยินชอบมากอันนี้
ใช่ใช่
โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราในทุกๆคอนเทนต์ด้วย วันนี้มารีวิวประมาณนี้นะคะ
ครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผมถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกและกดปุ่ม Super Thanks ได้ครับผม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ เจอกันในคอนเทนต์อื่นๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ